สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้
เป็นไงบ้างสบายดี ดีใจเรื่องอะไร ที่ได้ไตนะ
อาศัยความประกอบเนืองๆนี้ว่า ข้าพเจ้า
จับแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
โลกวินาศได้
เปลี่ยนไต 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 ได้ไต มีกับพี่จับแนะนำไง
วันนั้นวันเกิดน้องตา เกิดโยมตา ดีใจมากเลยเหมือน ชีวิตเขามีความหวังขึ้นอ่ะ สีหน้าเขาเปลี่ยนเลยนะ
มันไม่ใช่แค่เรา ก็คือลูกเราอะไรก็ต้องได้อานิสงส์ไปด้วยพ่อไม่ป่วยอย่างเงี้ยมัน เอาเหรอ
เดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวจะอัปเดตไปน้องแฟนเช่นกันให้อัปเดต ขอบคุณมาก
ท่วมกายเหมือนกันหมด
แม่รู้จักกับ
เบื้องการเพิ่นอุปถากอาจารย์เรื่องอาหารปานีแบบใดเพราะว่าเฮาก็เบิ่งครูบาทางนั้นคือกันเบิ่งพระทางนั้นได้เรียนรู้ติดตามเบิ่งตลอด ว่าเพิ่นวิธีเพิ่นเฮ็ดจังซี่โน่นนี่นั่นความปราณีตแต่ละอย่าง ติดตามอยู่ในค่ะ
ผมชนะจริงๆ
อยู่ฟังธรรมใช่ไหม
อยู่สักอยู่สีสุดท้าย
จริง สวยทุกวันก็สวยจริงๆขอถ่ายรูปหน่อยเซลฟี่เซลฟี่เอาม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 าด้วยกัน
ถอยหลังนิดนึง
สวยกว่าในรูปอีกนะ ถึง ชอบมากเลยอะมากค่ะ
นี่ค่ะพัด อยากให้คุณตาคลี่เลยค่ะ คลี่เลยค่ะ
มาไกลจากเนเธอร์แลนด์นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่นึกถึงกันก็ไม่ได้ ต้องนึกถึงกัน
พอเห็นปุ๊บคิดถึงคุณตาคนแรกเลยค่ะ
ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะคุย
ไม่อยากจะคุย
ขอบคุณมากนะคะที่ฝาก
ยินดี ยินดีค่ะ ไปโกอังมาถ่าย
นี่พี่ไปดู ขายของนี่
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวไปค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
จากคลองสามค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ขนมโอ้โห
เป็นขนมปังกระเทียมอร่อยมากจากพี่ต่ายพอดีทำนมมาบ่อยๆพี่ต่ายรัชยา
อ๋อค่ะ
พูดถึงพระอาจารย์ดูแลพระอาจารย์ไม่มีพระอาจารย์ เราก็ไม่ได้ฟังธรรมพระตถาคตต่อมาตรงนี้ ใช่ไหมพอหนูพูดถึงตรงนั้นแล้วเรา คือจริงๆเนาะไม่มีท่านอาจารย์ต้อง save พระอาจารย์ให้มากที่สุดตรงนี้ใช่ไหมไม่อยากให้ท่านเหนื่อย
พี่ตาก็เป็นกำลังมากที่สุด
ยอดสุดยอด
เป็นกำลังใจให้กัน
อือฮึ
น้ำตามาเลยตรงนี้เลยค่ะสวย
เชิญเลย
ค่ะที่คนอยู่ใกล้คนสวย
เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะครับ ของผมด้วยครับ
แม่ชีที่ไป เชิญท่านมา เนี่ยค่ะที่บอกว่าจากขอนแก่นคือคนนี้แหละค่ะ
ไหนแม่ชีอะไรใช้แล้วดีมากอยากมาให้พี่ๆอ๋อสบู่
มาครั้งที่สอง
ขอบคุณค่ะซื้อมาฝาก ค่ะ
อันนี้ตัวจริง
เดี๋ยวเปิด
นั่งที่เสือ ถ่ายเก็บหลักฐานด้วยนะ น้องกุนเชียง
น้องกุนเชียง
เนี่ยเจอตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะกุนเชียงมาหลายปีแล้วนะเจอตัวจริง 9 ปีทำไมอ่ะมากันดีใจมากดีใจมากเดี๋ยววันนี้ได้หลักฐานได้หลักฐานของน้องคนนี้ไงกุนเชียงอาจารย์ฉันได้ดี
นะติดตามไว้เดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์จะได้มา
จะรีบมาเลยเดี๋ยวจะช่วยทั้งทางแรงกายทั้งทุกอย่างแล้วจะบอกทุกคนด้วย
ค่ะ
ตามที่เป็นผู้นำนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากน้ำถวายพระอาจารย์มาด้วย
สามแต่จะบอกว่า
ครับผม ครับ
ติดเปรียบนะคะ
ผมเรียกว่า
โฆษณาค่ะ กล่อง
แม่ชีมา